จากอยู่จังซี่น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 ี่ <laughs> สนใจได้นะ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับพ่อใหญ่พ่ออาว <laughs> เอียงหูมาเอียงหูมาสิซึมอันนี้ให้เบิ้งของเจ้ามันอ่อนมันบ่แข็งบ่ <laughs> มันบ่แข็งวะที่ <laughs> มาอีสานบ่เจ้ามีของดีสิพาไปเอาเฮ้ยเข้าป่านำกันโลดเบิ้งดีๆสมุนไพรในป่าเฮาเนี่ย <laughs> พี่น้องรู้จักกันบ่ว่าต้นนี้หยังเป็นเครือเป็นเถาเหงานะพี่น้องนะอันนี้คือต้นเครือตดหมาบ้านเฮานั่นแหละยอดอ่อนมันจังซี่กินได้นะพี่น้องนะกินกับส้มตำกินกับลาบกับป่นเหม็น <laughs> เหม็นคือตดหมานั่นแหละแต่ว่ากินได้นะพี่น้องกินอาจสิแห้งๆเนี่ยแต่ว่าก็กินได้ฮะ แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้เอายอดบ่ได้เอาใบมันเขาสิเอาหากเอาหัวมันเลยเครือมันนะพี่น้องก็สิพูนละ จ่อลงดินพูนแหละนะครับ พูนน่ะอุดรูดลงไปพูนละสิให้อีหลาขุดยาดีไปฝากพ่อเอาพ่อลุงเขา <laughs> เอาขุดเมลา ขุดเลยจึกนู่น
นี่ค่ะ เดี๋ยวขุดให้ดูค่ะ
ขุดเข้าไป
โอ้ยดินแข็ง
<laughs> โอ้ดินมันสีแข็งแท้
ดินแข็ง
บ่แข็งดอกขุดลงไป ดึงขึ้นมาด้วยล่ะ ไงบ่
นี่ โอ้ย
โอ้นี่ต้องรุ่นนี่นะครับยาดี <laughs> เสียวไปฝากพ่อเอามื้อนี่ <laughs> ตามดีๆนะพ่อเอาพ่อลุง <laughs> หามาแล้วบ่ <laughs> หากเครือตดหมาเนี่ย <laughs> ความจริงมันมี3อย่างนะพี่น้องอันนี้อีสานพระเจ้าเอาแบบให้พี่น้องเห็นต้นเห็นเครือมัน เลยทายให้เห็นแบบเต็มขอให้พี่น้องหาให้ครบแล้วเฮ็ดตามที่อีสานพระเจ้าบอกจากอยู่จังซี่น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 ี่ <laughs> สนใจได้นะตื่นใจเจ้าอ่ะ3อย่างมีอย่างแน่เบิ้ง <laughs> ไอ้นี่ลากไอ้เครือตดหมานะครับหนึ่งละ แล้วกะสองหากตำลึง นี่หรือว่าเถาตำลึงได้นะพี่น้องนะ แล้วก็สาม ลากปลาไหลเผือกนี่ลากปลาไหลเผือกนะครับที่อีสานพระเจ้าไปหามานะครับมี3อย่างรับรองบ่เกิน3มื้อดง <laughs> วิธีการเฮ็ด ทุกอย่างต้องตากแดดให้แห้งนะพี่น้องนะทุกอย่างต้องแห้งนะครับโดยปริมาณนะพี่น้องให้ไอ้รากตำลึงกับรากตำลึงกับรากเครือตดมานี่ปริมาณเท่ากันนะแล้วรากปลาไหลเผือกนี่ให้มันน้อย น้อยน้อยกว่าไอ้สองอย่างนะพี่น้องนะเพราะว่ารากปลาไหลเผือกมันสิขม <laughs> เอาลดความขมลงแล้วกะไปต้มโดยที่ใส่น้ำ กะเอานะพี่น้องแล้วแต่ใส่หน่อยใส่หลายนะพี่น้องถ้าประมาณจังซี่กะประมาณลิตรนึงน้ำนะ ไอ้นั่นเขาประมาณเอาต้มแล้วกะรอให้มันเย็นแล้วก็กรอกใส่ขวดใส่ โหลอย่างแช่ตู้เย็นไว้กิน ปัดที่นี่วิธีการกิน ขอให้กินยามมื้อแลงก่อนนอนน่ะ มื้อละเป๊ก เอาแค่มื้อละเป๊ก นี่คือวิธีการต้มนะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดสิดองก็ได้นะบ่เป็นหยัง ไอ้นี่คือพูดถึงว่าคนบ่กินเหล้า <laughs> แพ้กินเหล้าก็กินมื้อละเป๊กเท่านั้นเองนะพี่น้อง 2-3 มื้อนะ ตืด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 โปรดฟังซ้ำเพื่อความเข้าใจ ให้เอาฮากเครือตดหมาบวกกะฮาก เถาตำลึงฮากตำลึงนะพี่น้องอย่างละเท่ากัน แล้วก็ฮากปลาไหลเผือกหน่อยกว่าสองอย่างที่ว่ามานะพี่น้อง ให้มันหน่อยกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็ไปต้มน้ำต้มเท่าใดก็ได้นะ แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้ กินมื้อละเป๊กมื้อละเป๊กแลงละเป๊กเฮ้ย <laughs> กินข้าวก็แซบหลังเอวก็บ่ได้ปวด <laughs> จังซี่อีกต่างหาก นี่ก็เป็นของฝากสำหรับคนที่ใจเอาใจมันน่ะไปแล้วแหละ แต่ว่าน้องสายนั่นมันบ่สู้น้ำมันบ่เอาน้ำน่ะตี <laughs> ลองหามาเฮ็ดเบิ่งถึงแข็งถึงแหงถึงอึดถึงโอ้ย <laughs> อย่าให้เว้าตัวไว้ถือใจเจ้าละสูตรนี้ฮักเจ้าแพงเจ้าจังเอามาบอก ลองหาเฮ็ดเบิ่งเด้อ <laughs> สวัสดีครับ เยี่ยมจริงๆ